ใน 3 เดือนนะครับ และลดไขมันเลวเจ้าตัว LDL เกือบ 100 หน่วย แล้วเพิ่มไขมันดีอีกเกือบ 20 หน่วยหมอไก่ทำยังไงแบบไม่ใช้ยา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีโรคประจำตัวเรื่องไขมันสูงนะฮะหรือว่าเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเนาะแล้วไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันในเลือด แล้วมีปัญหาเรื่องมีพุงด้วยเนี่ยถ้าอยากลดพุงลดไขมันเลวแบบไม่ใช้ยาดูให้จบนะครับ วันนี้หมอมีแขกคุณหมอนะฮะต้องเรียกว่าอาจารย์ทันตแพทย์นะฮะหมอไก่จะมาแบ่งปันสูตรที่หมอโอ๊คสอนแล้วอาไก่เอาไปปรับใช้นะครับว่าทำยังไงนะสวัสดีทุกคนนะครับฝากทีมงานช่วยเช็คใน Facebook หน่อยนะเดี๋ยวหมอเช็คตัวเองก่อนสวัสดี TikTok นะครับTikTok ทักทายหมอด้วยภาพชัดเสียงชัดไหม Facebook YouTube where are you learning หมอโอ๊ค from today นะครับวันนี้คุณรับชมหรือเรียนรู้จากที่ไหนช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเดี๋ยวหมอดูตัวเองก่อนโอเคขึ้นแล้วนะฮะ มาวันนี้มีอาหารเตรียมมาให้ดูด้วยว่าอาหารสูตรเหรียญทองที่อาหมอไก่ทานนะครับ adapt จาก